อยู่วัดภูแก้ว แต่ว่าส่วนพระนี่มาอยู่เจ้าหอนี่ มาอยู่จังจังเจ้าหอนี่ วัดภูแก้วกับเจ้าหอกับ ประมาณเจ็ดสิบกว่าโล เอาพยายพยาย พยายนึกถึงนี่ปีเด้อนี่ตรงนี้จะได้ไปนิพพานเนี่ย นึกถึงนี่ปีเดี๋ยวไม่ใหญ่แกปฏิบัติได้เลยแหละไม่ต้องก็ได้ดอก อ่าเพ่งตัวนี้เพราะแกคิดถึงนี่ปีอะไรแกเพ่งจี้ประคองประคองจี้อยู่ที่เป็นปีนั่นแหละไม่นานหรอก นะพุ่งพุ่งเลย อ่าเกือบแล้วอ่ารุดแตกชั่วเลยอ่ะ การจิตวาง เอาไปใหญ่ที่นู่นเอาไปใหญ่ตรงนี้ <laughs> แกลองคิดถึงไม่ปีแล้วเพ่งประคองจี้เพ่งอ่ะ ได้หนึ่งสองสามได้โสดาบันด้วยพยาย เนี่ยประคองจี้บีบให้น้อยแล้วก็ปลายเข็มมันเนี่ย ประคองจี้บีบให้น้อยแล้วก็ปลายเข็มมันเนี่ยเรียกโสดาบันเป็นโสดาบัน บีบประคองบีบให้น้อยแล้วก็ปลายเข็มมันเนี่ยจี้ไว้ที่ลิ้นปีนั่นแหละ แตก อ่านั่นแหละรุดเลยไม่ได้จิตวางเองอาการจิตวางเองอ่ะมันจะเบาเลยเนี่ย สักพักนี่ความรู้สึกจะหมุนไปทะลุนางหัวตนเองนะ นี่พอแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องเพ่งเราก็จดจ่อไปประคองที่ลิ้นปีไปเฉยๆนี่แหละไม่ต้องเพ่งทีนี้เพื่อเป็นการสำรวมรักษาจิตให้จิตมาสงบ พอจิตมาสงบแล้วที่มีปีติสุขเย็น จะได้รู้ว่ากิเลสไอ้จิตตนเองมีกิเลสไม่มีกิเลสที่ได้รู้นะส่วนกิเลสมันเป็นกิเลสจร เช่นความทุกข์จรเข้ามา ไอ้ความทุกข์จรหมายถึงความคิดของคนอื่นนะจรเข้ามาในเรื่องเดียวกันสัญญาเดียวกันนั่นแหละรู้เราว่าเราก็วางไปพิจารณาตนเองไปวางไปมันของไม่เที่ยงแต่ความทุกข์กับความหลงนั่นไม่มีอะไรเลย พอจิตมันจะสลัดกิเลสออกตลอดเวลาดอก เนี่ยสูตรเร็วสูตรง่ายใช้เวลาไม่ถึงนาทีดอกต่อละคนเดี๋ยวนี้มันก็เร็ว ตอนใหม่ๆใช้เวลาเกือบชั่วโมงประมาณสี่สิบเก้านาทีหรือชั่วโมงกว่าแล้วบางคน เดี๋ยวนี้ใช้เวลาไม่ถึงนาทีดอก ปฏิบัติแป๊บเดียวทีนี้เราก็ปฏิบัติตามปกติแหละอยู่ตามปกตินี่แหละมีสติ รู้กายตามปกตินี่แหละ นึกถึงลิ้นปี่บ้างรู้กายบ้างรู้จิตบ้างความรู้สึกแหละคือจิต เวลาเราจะแตกร่างกายจะแตกดับเราก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สู่นิพพานนั่นแหละจิต ก็จิตไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยเอาปีพอ ไม่อธิบายอะไรมากดอก เดี๋ยวก็เป็น